สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบกับผมครับอีกแล้วครับกับช่องนะครับที่จะรวบรวมนะครับข่าวนะครับข้อมูลนะครับผมที่เป็นประโยชน์ครับและการวิเคราะห์ราคานะครับในรูปแบบของสกุลเงินดิจิตอลครับในตลาดคริปโตเคอเรนซีครับผมกับผมนะครับผมตัวติ๊ดนะครับผมอัครเดชแสนหลวงครับผู้ดำเนินรายการนะครับตัวติ๊ด Crypto News ครับในวันนี้นะครับวันที่ สิบหกนะครับเดือนธันวาคมนะครับก็มีข่าวที่น่าสนใจนะครับมากมายครับแต่วันนี้ผมหยิบมาทั้งหมดวันนี้ครับให้ทุกท่านเลยจุใจเนี่ยสี่ข่าวครับในการที่จะจิบจับนะครับวิเคราะห์ราคานะครับต้องเรียกว่าเป็นข่าวครับที่น่าชื่นใจดีกว่าของ Bitcoin นะครับและนะครับข่าวร้ายเนี่ยของเงินดอลลาร์ครับผมในวันนี้ข่าวแรกนะครับที่ผมเนี่ยหยิบขึ้นมาครับในการพาดหัวเนี่ยนะครับผมเขาพูดเลยว่า Bitcoin นะครับผมเป็นการซื้อขายที่มีผู้ใช้มากที่สุดเป็นอันดับสามในการสำรวจของผู้จัดการกองทุนทั่วโลกครับผมและสองนะครับผมตลาดขาขึ้นเนี่ยกับความรีบร้อนที่จะซื้อหลังการลดลงของราคา Bitcoin ในแต่ละครั้งครับและสามนะครับโรเบิร์ตคิโยซากินะครับผู้เขียนหนังสือ Rich Dad Poor Dad นะครับกล่าวว่านะครับ Bitcoin เนี่ยกำลังพุ่งไปที่ ห้าหมื่น ดอลลาร์ในปี สองห้าหกสี่ ครับและข่าวที่สี่นะครับการวิเคราะห์ราคา Bitcoin ครับ Bitcoin เนี่ยอาจซบเซาจนถึงต้นปี สองห้าหกสี่ จากการขายอาจน้อยลงครับจริงหรือไม่นะครับการถือครองเนี่ยมีมากขึ้นครับผมในวันนี้เราเข้าข่าวแรกเลยนะครับ Bitcoin นะครับผมเป็นการซื้อขายที่มีผู้ใช้มากที่สุดเป็นอันดับสามในการสำรวจนะครับผู้จัดการกองทุนทั่วโลกครับผมผู้จัดการทรัพย์สินทั่วโลกนะครับกำลังสูญเสียความเชื่อมั่นในสกุลเงินดอลลาร์ครับกระตุ้นนะครับให้พวกเขาเนี่ยแสวงหาการลงทุนที่ป้องกันเงินเฟ้อให้กับลูกค้าครับการสำรวจครั้งใหม่ของผู้จัดการกองทุนทั่วโลกนะครับเผยให้เห็นว่า Bitcoin เนี่ยได้ไต่อันดับนะครับของการค้าที่หนาแน่นที่สุดครับโดยนะครับเอาชนะการลงทุนแบบดั้งเดิมเช่นทองคำและพันธบัตรครับ Bitcoin นะครับเป็นอันดับสามครับในรายการตัวเลือกโดยรวมครับสำหรับประเภทนี้นะครับซึ่งได้ชื่อนะครับว่าเป็นการขายที่คึกคักที่สุดนะครับโดยคิดนะครับเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้ตอบแบบสำรวจทั้งหมดครับผม คำถามนะครับถามผู้ตอบนะครับว่าพวกเขาเนี่ยใช่คนที่ถือ Bitcoin ระยะยาวหรือไม่ซึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการถือนะครับมากกว่านะครับเดือนที่แล้วเนี่ยมากถึงสามเท่าครับผมในปีนะครับที่การพิมพ์เงินและการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยได้กระตุ้นให้เกิดความกลัวและเกิดภาวะเงินเฟ้ออย่างมากแนวโน้มนะครับของการออกจากเงินสดเนี่ยย้ายไปสู่สินทรัพย์นะครับเช่น Bitcoin เนี่ยได้รับการเน้นเนี่ยอย่างชัดเจนนะครับจากผลสำรวจครับผู้จัดการการลงทุนหลายคนนะครับกำลังพิจารณาการซื้อ Bitcoin อย่างจริงจังเป็นครั้งแรกโดยนะครับได้รับการสนับสนุนนะครับจากตัวอย่างการลงทุนที่มีชื่อเสียงของ MicroStrategy Square และ Paul Tudor Jones ครับและบริษัทประกันภัย Mass Mutual นะครับและผู้จัดการการลงทุน Ruffer นะครับเปิดเผยการซื้อ Bitcoin เนี่ยขนาดใหญ่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาการสำรวจนะครับของ Bank of America นะครับยังพบว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ยมีสัดส่วนไปทางเงินสดเนี่ยนับตั้งแต่ปี สองพัน สิบสาม หลังจากการซื้อสินค้าโภคภัณฑ์และทรัพย์สินอื่นๆนะครับรวมถึง Bitcoin ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับนี่นะครับไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ Bitcoin เนี่ยปรากฏในการสำรวจรายเดือนของ Bank of America ในเดือนธันวาคม สองพันสิบเจ็ด Bitcoin นะครับติดอันดับนะครับรายการซื้อขายที่หนาแน่นที่สุดในการสำรวจโดยนะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของผู้ตอบแบบสอบถามนะครับตั้งชื่อ Bitcoin นะครับว่าเป็นการซื้อขายที่หนาแน่นที่สุดครับผม Bitcoin นะครับได้รับการเสนอชื่อครั้งแรกเนี่ยในการสำรวจฉบับเดือนกันยายน สองพันสิบเจ็ด ซึ่งได้รับคะแนนเสียง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามนะครับสำหรับการซื้อขายที่หนาแน่นที่สุดครับในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับ สองพันยี่สิบ Bitcoin เนี่ยนะครับแซงหน้า Bank of America ในขนาด Market Cap เนี่ยเป็นครั้งแรกครับ ขณะนี้นะครับ Bitcoin เนี่ยนะครับเกิน Bank of America ใน Metric นี้เนี่ยนะครับคิดเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นข่าวแรกครับว่า Bitcoin นะครับเริ่มมีการเคลื่อนไหวนะครับในหมู่นักลงทุนนะครับที่มองนะครับหาทางออกครับหลังจากที่เขาเนี่ยนะครับกังวลว่าจะเกิดวิกฤตอัตราเงินเฟ้อนะครับของดอลลาร์ครับผมในปีนี้นะครับซึ่งในปีต่อไปนะครับก็จะมีนะครับการเพิ่มขึ้นเนี่ยต่อเนื่องไปอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยไปค่อนข้างมากครับผมและครับวันนี้เข้ามาในข่าวที่สองนะครับเป็นการวิเคราะห์นะครับตลาดนะครับผมของสกุลเงินดิจิตอลครับโดยผู้เขียนนะครับเขาได้เขียนว่าตลาดขาขึ้นครับกับความกระตือรือร้นที่จะซื้อในการลดลงของราคา Bitcoin เนี่ยในแต่ละครั้งครับเพียงพอนะครับที่จะหลีกเลี่ยงการขายซ้ำนะครับที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย หรือไม่ครับผมเป็นวันที่สองติดต่อกันนะครับ Bitcoin Bull เนี่ยนะครับได้เข้าระดับที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์ครับเพื่อพยายามพลิกระดับที่สำคัญจากแนวต้านเนี่ยกลายเป็นแนวรับความพยายามนะครับในการเอาชนะแนวต้านแต่ละครั้งเนี่ยถูกปฏิเสธไปที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ครับแต่การฟื้นตัวอย่างรวดเร็วของ Bitcoin นะครับจากวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับที่ลดเหลือนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบ ดอลลาร์แสดงให้เห็นว่านักลงทุนน่ะยังคงสนใจที่จะซื้อทุกครั้งนะครับหลังมีการลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับในขณะนี้นะครับฉันทามติทั่วไปของผู้ค้าคือการพลิกที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์เพื่อสนับสนุนนะครับเปิดประตูสู่จุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลที่สูงกว่านะครับ สองหมื่น ดอลลาร์ครับผมโดยผู้สนับสนุนนะครับ Cointelegraph ไมเคิลแวร์เดปอปเป้เนี่ยได้บอกว่าถ้าเราเนี่ยนะครับทะลุแนวต้านนะครับสิ่งที่สำคัญกว่าคือการเห็นว่าพื้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ดอลลาร์ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับจะกลายเป็นแนวรับที่จะมาแทนที่ครับโดยแวนนะครับเดปอปเป้เนี่ยนะครับอธิบายเพิ่มเติมว่าการบรรจบกันของกรอบเวลารายวันในปัจจุบันยังไม่ได้รับการยืนยันและเขาเน้นว่าหากราคา Bitcoin ล้มเหลวในการกลับมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับเนื่องจากการสนับสนุนที่แข็งแกร่งผลลัพธ์ที่เป็นไปได้เนี่ยคือราคาจะลดลงประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ดอลลาร์ซึ่งผู้ค้าเนี่ยจะมองหารายการที่ดีกว่าครับผมแม้ว่า Bitcoin นะครับจะพยายามยึดนะครับไว้ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์แต่กราฟรายวันเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าราคายังคงทำระดับต่ำสุดในแต่ละวันนับตั้งแต่ฟื้นตัวจากวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมลดลงนะครับเหลือประมาณ หนึ่งหมื่น เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์ Bitcoin ครับยังคงทำจุดสูงสุดขึ้นทุกวันนะครับซึ่งเป็นสัญญาณเพิ่มเติมว่าสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่ในช่วงขาขึ้นที่แข็งแรงครับในขณะที่ราคา Bitcoin นะครับพยายามที่จะซื้อขายในช่วงใหม่แต่ Altcoin เนี่ยจำนวนหนึ่งก็พุ่งสูงขึ้นครับพร้อมกับการเพิ่มขึ้นเนี่ยสองหลักครับโดยราคานะครับ Elrond นะครับผมเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างวันและปัจจุบันเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาโทเค็นนะครับการกำกับดูแลของ SushiSwap นะครับ Sushi นะครับเพิ่มขึ้นนะครับ เก้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น สองจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์และเพิ่มขึ้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง สี่ วันที่ผ่านมา Banker นะครับที่ได้รับความนิยมมากสุดในวันนี้เนี่ยเนื่องจากมีการเพิ่มขึ้น สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดเป็น หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์จากข่าวนะครับการลงทะเบียน Coinbase Pro ที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับตามมานะครับ CoinMarketCap ครับมูลค่าตลาดโดยรวมของสกุลเงินดิจิตอลอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบหกจุดหก พันล้านดอลลาร์และนะครับอัตราการถือครองของ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ หกสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับผมซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็ยังมองว่าตรงนี้ตลาดเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับผมในติดกันเนี่ยสองวันติดกันที่ผ่านมานะครับ Bitcoin นะครับถ้านะครับในจากการคาดการณ์เนี่ยพยายามที่จะปรับตัวนะครับจากแนวรับเนี่ยที่เคยตกไปนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์ตอนนี้เขาวิเคราะห์นะจากตลาดนะครับว่าราคาเนี่ยพยายามที่จะปรับมานะครับจากแนวรับเนี่ยเดิมเนี่ยจะขึ้นมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ถ้าไม่ใช่นะครับก็อาจจะปรับไปที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ครับผมและนะครับผมวันนี้นะครับข่าวที่สามครับเป็นการวิเคราะห์นะครับตลาดจากข่าวครับผมในข่าวที่สามเนี่ยนะครับผมผู้เขียนเนี่ยนะครับ Rich Dad Poor Dad นะครับหรือว่าพ่อรวยสอนลูกครับอธิบายนะครับว่าทำไม Bitcoin เนี่ยถึงจะได้ไปแตะที่ ห้าหมื่น ดอลลาร์ในปีหน้าครับโดยนะครับโรเบิร์ตคิโยซากินะครับผู้เขียนหนังสือ Rich Dad Poor Dad เนี่ยกล่าวว่า Bitcoin กำลังพุ่งไปที่ ห้าหมื่น ดอลลาร์ภายในปี สองห้าหกสี่ ครับโดยนะครับคิโยซากินะครับระบุว่ากำแพงเงินสถาบันเนี่ยกำลังจะมาถึง Bitcoin ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งอาจผลักดันราคาให้สูงขึ้นไปอีกครับและในหัวข้อนี้นะครับเขาเขียนไว้ว่าทำไมครับคิโยซากินะครับพูดถึงกลุ่มสถาบันต่างๆที่สนใจนะครับใน Bitcoin ครับคิโยซากินะครับซึ่งเป็นเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์และเป็นนักลงทุนด้านโลหะที่มีค่าในอดีตที่มีมูลค่ามากมายรวมถึงแร่เงินครับจากการไหลเข้านะครับของสถาบันใน Bitcoin ครับผมคิโยซากินะครับตั้งข้อสังเกตว่า Bitcoin ที่ต่ำกว่า สองหมื่น ดอลลาร์นั้นเหมาะสมที่สุดเนื่องจาก ห้าหมื่น ดอลลาร์เนี่ยเป็นเป้าหมายต่อไปครับเขาบอกว่านะครับดีใจครับที่เขาซื้อ Bitcoin ครับผมหากนะ Bitcoin แตะ ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับมูลค่าตลาดเนี่ยจะสูงถึง เก้าร้อยยี่สิบแปด พันล้านดอลลาร์ซึ่งคิดเป็นประมาณ สิบ นะครับจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดทองคำเมื่อเทียบกับนะครับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันครับผม Bitcoin นะครับอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับจากการปรับตัวขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนื่องจากมีความสัมพันธ์เนี่ยกับตลาดหุ้นค่อนข้างน้อยครับผมสินทรัพย์นะครับปลอดภัยแบบดั้งเดิมเช่นทองคำเนี่ยมักจะดึงกลับมาเมื่อหุ้นสหรัฐปรับตัวสูงขึ้นในกรณีของ Bitcoin เนี่ยมันแสดงให้เห็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างน้อยนะกับหุ้นสหรัฐดังนั้นนะครับ Bitcoin เนี่ยจึงมีแนวโน้มที่ดีนะครับอย่างรวดเร็วแม้ว่าหุ้นเนี่ยจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นก็ตามครับตัวอย่างเช่นในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับราคา Bitcoin เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และกำไรเนี่ย หกจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จุดสูงสุดของวันครับ Bitcoin นะครับปรับตัวขึ้นพร้อมทองคำในขณะที่ตลาดในเอเชียเนี่ยร่วงลงนะครับแล้วหุ้นสหรัฐเนี่ยถอยลงเล็กน้อยครับนักวิเคราะห์ตลาดในของเวลนะครับบอกเพิ่มเติมว่าหุ้นในเอเชียครับปรับตัวลดลงพร้อมกับสัญญาณซื้อขายล่วงหน้าของยุโรปและสหรัฐหลังจากช่วงนะครับ Wall Street เนี่ยผสมกับกันท่ามกลางความระมัดระวังเกี่ยวกับความเสี่ยงด้าน econ ครับจากครับการควบคุมที่เกี่ยวข้องไวรัสและการเจรจาเพื่อกระตุ้นการคลังของสหรัฐพันธบัตรนะครับได้รับผลตอบแทนเนี่ยสิบปี ยู เอส เนี่ยน้อยกว่านะครับประมาณ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดอลลาร์นะครับคงที่นะครับกับยูโรที่ หนึ่งจุดสองหนึ่งห้าสาม ดอลลาร์ทองคำครับเพิ่มขึ้นนะครับเป็น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ Bitcoin ครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ครับผมการขาดความสัมพันธ์เนี่ยระหว่าง Bitcoin นะครับและหุ้นสหรัฐเนี่ยน่าจะมาจาก สอง ปัจจัย ประการแรกครับเมื่อสินทรัพย์เนี่ยเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับ Bitcoin จะรับประโยชน์จากความต้องการของนักลงทุนโดยรวมที่เพิ่มขึ้นครับประการที่สองนะครับหุ้นเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนื่องจากการอัดฉีดสภาพคล่องของธนาคารกลางอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนเงื่อนไขทางการเงินที่คลายตัวนะครับเป็นประโยชน์ต่อ Bitcoin เนื่องจากนะครับนักลงทุนต้องการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราเงินเฟ้อครับและกิจกรรมนะครับการซื้อขายของ ซี เอ็ม อี และ Grayscale เนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องดอกเบี้ยนะครับแบบเปิดของตลาดล่วงหน้า ซี เอ็ม อี ครับ Bitcoin นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านดอลลาร์ตามหลังนะครับ โอ เค และ Binance Future นะครับผมข้อมูลเนี่ยแสดงให้เห็นว่าความต้องการของสถาบันสำหรับ Bitcoin นั้นอยู่ระดับสูงนะครับจนถึงที่จุดแพลตฟอร์มสถาบันมีมากกว่าการแลกเปลี่ยนรายย่อยครับที่สำคัญนะครับในด้านความสนใจและปริมาณซื้อขายครับที่เปิดกว้างครับผม Grayscale นะครับยังมีทรัพย์สินภายใต้การบริหารสูงกว่า สิบสามพัน ล้านดอลลาร์เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม ซึ่งบ่งชี้นะครับว่ามีการไหลนะครับเข้าสู่ Bitcoin เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากครับดูเหมือนนะครับว่าสถาบันต่างๆเนี่ยจะสะสม Bitcoin อย่างรวดเร็วหลังจากมีการลงทุนที่มีชื่อเสียงนะครับระดับสูงจาก MicroStrategy Square และ McMillan ครับดังนั้นนะครับตามที่ Cointelegraph รายงานครับสิ่งนี้นะครับนำไปสู่การซื้อนะครับแบบเชิงรุกในตลาดฟิวเจอร์และออปชั่นครับผมซึ่งข่าวนี้นะครับเริ่มมีการเคลื่อนไหวครับของนักลงทุนนะครับหลังจากบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับด้านการเงินนะครับหรือสถาบันต่างๆนะครับเริ่มครับเข้ามาซื้อ Bitcoin กันมากขึ้นนะครับเพื่อเพื่อการป้องกันภาวะเงินเฟ้อเนี่ยที่เกิดขึ้นในอนาคตจากการที่มีการพิมพ์เงินมากขึ้นของธนาคารกลางและอัดฉีดนะครับเข้าไปในวงจรครับทำให้นักลงทุนเนี่ยต่างๆเนี่ยเริ่มนะครับผมมาซื้อ Bitcoin มากขึ้นนะครับและนะครับก็มีตัวเลขนะครับที่ยืนยันนะครับจากบริษัท MicroStrategy นะครับ Square นะครับ Tudor Jones เนี่ยนะครับที่เขายืนยันมาว่าตัวเลขนะครับการเข้ามาของกลุ่มสถาบันเนี่ยเข้ามาซื้อ Bitcoin เนี่ยมากขึ้นครับผมในปีนี้ครับและข่าวสุดท้ายครับข่าวที่สี่นะครับการวิเคราะห์ราคาของ Bitcoin ครับผมราคา Bitcoin นะครับอาจซบเซาครับจนถึงปี สองห้ ห้าหกสี่ ตัวบ่งชี้ออนไลน์เนี่ยแสดงให้เห็นนะครับเนื่องจากนักลงทุนเนี่ยสามารถทำกำไรได้ครับการขายเนี่ยก็น้อยลงนะครับเลยเริ่มนะครับเปลี่ยนมาเป็นการถือครองครับผมตรงนี้จะมีนะครับสัญญาณอะไรครับที่บ่งบอกเนี่ยถึงพฤติกรรมตรงนี้เนี่ยเรามาฟังกันครับผมราคา Bitcoin นะครับผมแตะระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาซึ่งทำหน้าที่เป็นแนวต้านสำคัญนะครับตั้งแต่เดือนธันวาคมอย่างไรก็ตามครับตัวบ่งชี้บนเครือข่ายแสดงให้เห็นว่าสกุลเงินดิจิตอลที่โดดเด่นสามารถนะครับหยุดนิ่งหรือรวมตัวกันได้จนถึงต้นปี สองห้าหกสี่ ครับผมแม้ว่า Bitcoin นะครับจะใกล้แตะระดับสูงสุดตลอดกาลที่ประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์แต่ก็มีเหตุผลที่น่าสนใจนะที่จะคาดหวังว่ามันจะมีการดำเนินการเนี่ยไปต่อมากขึ้นครับนักวิเคราะห์นะครับแบบ on-chain นะครับจะสำรวจตัวบ่งชี้สองตัวครับเพื่อวัดนะความรู้สึกของการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องได้แก่ Spend Output Profit Ratio หรือ เอส โอ พี อาร์ นะครับและ Long Term Holder นะครับหรือ เอ็ม วี อาร์ วี ครับตัวบ่งชี้ เอส โอ พี อาร์ เนี่ยนะครับแสดงนะครับว่าผู้ถือระยะสั้นครับขายได้กำไรหรือขาดทุนนะครับหาก เอส โอ พี อาร์ เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับหมายความว่านักลงทุนเนี่ยขายทำกำไรซึ่งโดยทั่วไปนะครับหมายความว่ามีช่องว่างสำหรับการปรับของราคาเล็กน้อยครับแต่หาก เอส โอ พี อาร์ ลดลงนั่นหมายความว่านักลงทุนรายย่อยมีแนวโน้มที่จะถูกสั่นคลอนและมีแนวโน้มที่จะกลับหัวของราคาอีกครั้งครับผม เอ็ม วี อาร์ วี นะครับผู้ถือระยะยาวเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้ที่ตรวจสอบว่า Bitcoin มีมูลค่าสูงเกินไปหรือต่ำเกินไป เอ็ม วี อาร์ วี ครับแบ่งราคานะครับที่นักลงทุนซื้อ Bitcoin ตามมูลค่าของตลาดปัจจุบันช่วยให้ตัวบ่งชี้นะครับว่านักลงทุนสะสม Bitcoin ในราคาที่สูงผิดปกติหรือไม่ทำให้ตลาดโดยรวมเนี่ยร้อนแรงครับตลาดโดยรวมเนี่ยจะไม่ยั่งยืนหาก เอ็ม วี อาร์ วี สูงกว่า ยี่สิบ ครับและในข้อนี้นะครับ เอส โอ พี อาร์ นะครับ เอ็ม วี อาร์ วี เนี่ยในการดำเนินการต่างๆครับผมในขณะนี้นะครับ Bitcoin ครับอยู่ในระดับตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับซึ่งตัวบ่งชี้ เอส โอ พี อาร์ เนี่ยกำลังส่งสัญญาณถึงความเป็นไปได้ครับที่จะมีการดึงกลับมาขายทำกำไรขณะที่ เอ็ม วี อาร์ วี เนี่ยบ่งบอกถึงการปรับตัวขึ้นในระยะยาวครับแนวโน้มนี้นะครับเป็นบวกครับสำหรับ Bitcoin เนื่องจากนะครับแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มขาขึ้นโดยรวมมีแนวโน้มที่จะไม่เปลี่ยนแปลงแม้ว่ามีการปรับฐานในระยะสั้นระยะการรวมบัญชีก็ตามครับผมและโดยนะครับวิลลี่วูนะครับนักวิเคราะห์ออนไลน์นะครับและผู้สร้าง วูบู ดอท คอม นะครับกล่าวว่าครับ เอส โอ อาร์ พี นะครับมีพื้นที่นะครับให้รีเซ็ตได้ครับจากวงจรทางประวัติศาสตร์เนี่ยวูนะครับตั้งข้อสังเกตว่าอาจต้องใช้เวลาถึงเดือนมกราคมดังนั้นนะครับอย่างน้อยในระยะเวลาอันใกล้ครับความน่าจะเป็นของ Bitcoin เนี่ยนะครับในการรวมตัวหรือการหยุดนิ่งระยะเวลานานเนี่ยยังคงสูงครับแม้ว่านี่นะครับจะไม่ได้หมายความว่า Bitcoin เนี่ยจะมีการปรับฐานนะครับแต่ก็อาจส่งผลให้มีความผันผวนลดลงและแนวโน้มราคาในระยะอันใกล้ที่น่าระมัดระวังมากขึ้นครับโดยวูนะครับผมได้มีการอธิบายครับว่าเมื่อนะครับ เอส โอ พี อาร์ เนี่ยเริ่มลดลงจะทำให้เกิดการขายทำกำไรเราเนี่ยรอจนกว่านักลงทุนทุกคนเนี่ยจะได้กำไรที่กำลังจะขายเพื่อทำการเทขายให้เสร็จสิ้นเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ครับเหรียญที่เคลื่อนไหวเนี่ยจะไม่ทำกำไรอีกต่อไป เอส โอ พี อาร์ เนี่ยไปที่ หนึ่งจุดศูนย์ และเราเนี่ยสามารถก้าวต่อไปได้อาจประมาณในเดือนมกราคม ปัจจัยบวกอย่างหนึ่งที่สามารถชดเชยการขายที่เกิดจาก เอส โอ พี อาร์ ที่อาจเกิดขึ้นในระยะสั้น ถึงกลางก็คือตัว เอ็ม วี อาร์ วี ผู้ถือระยะยาว นักวิเคราะห์นะครับ Glassnode เนี่ยอธิบายว่า เอ็ม วี อาร์ วี อยู่ห่างจากเขตอันตรายครับ ตัวอย่างนะครับ เช่นเมื่อ Bitcoin เนี่ยแตะระดับสูงสุดตลอดกาลในเดือนธันวาคม สองพันสิบเจ็ด เอ็ม วี อาร์ วี นะผู้ถือระยะยาวก็ทะลุ ยี่สิบ ในทางกลับกันเนี่ยแมทริกนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม ครับผม ทั้งนะครับ เอส โอ พี อาร์ และ เอ็ม วี อาร์ วี ชี้เห็นว่า Bitcoin เนี่ยยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของวัฏจักรกระทิงครับ เอส โอ พี อาร์ เนี่ยต่ำกว่าที่เป็นอยู่นะครับช่วงสูงสุดของปี สองพันสิบเจ็ด อย่างมากครับ ซึ่งคล้ายกับ เอ็ม วี อาร์ วี มันสอดคล้องครับกับการเล่าเรื่องของวัฏจักรหลังการลดลงครึ่งหนึ่งของ Bitcoin มีแนวโน้มนะครับที่จะสูงสุดนะครับ สิบสองถึงสิบห้า เดือนหลังจากมีการลดลงครึ่งหนึ่งของรางวัลบอกครับผมหากวัฏจักรนะครับมีการคล้ายกันกับการลดลงครึ่งหนึ่งครั้งล่าสุดเมื่อกลางปี สองห้าห้าเก้า และเกิดซ้ำนะครับ Bitcoin นะครับอาจสูงสุดนะครับในกลางปี สองห้าหกสี่ โดยนักวิเคราะห์นะครับ Glassnode นะครับผมอธิบายว่าขณะนี้อัตราส่วน เอ็ม วี อาร์ วี อยู่ในภาวะกระทิงอย่างมาก โดยกล่าวเสริมว่าเมื่อ แอล ที เอช นะครับ เอ็ม วี อาร์ วี เนี่ยถึงโซนแดงหรือว่าสูงกว่า ยี่สิบ นะครับ โดยทั่วไปจะบ่งชี้ว่าอยู่ในอันดับต้นๆของโลกครับและนะครับได้มีการนะครับแสดงแผนภูมินะครับในตัวของภาพนี้ด้วยนะครับ ในแผนภูมินี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่า แอล ที เอช หรือ เอ็ม วี อาร์ วี ของ Bitcoin เนี่ยยังอยู่ห่างจากโซนสีแดงมากครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นเกณฑ์ที่ดีอยู่เลยนะครับผม และนะครับหากราคาเนี่ยครับหยุดที่ สองหมื่น ดอลลาร์ครับ การรวมตัวครั้งใหญ่เนี่ยอาจเริ่มต้นขึ้นครับผมอย่างไรก็ตามนะครับ Bitcoin นะครับที่ทะลุ สองหมื่น ดอลลาร์ครับ ความเป็นไปได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้เนี่ยมีความเห็นที่หลากหลายเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปหลังจาก Bitcoin ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับ บางคนครับเชื่อว่าอาจมียอดขายสูงสุดนะครับในช่วง สองหมื่น ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ครับ คนอื่นๆนะครับกล่าวว่าความสนใจค้าปลีกใน Bitcoin เนี่ยอาจเริ่มต้นนับจากนี้ไปครับผมมี สอง สาเหตุหลักนะครับที่มีความสนใจใน Bitcoin เนี่ยจะเพิ่มขึ้นหลังจากขึ้นสู่นะครับจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลครับ ประการแรกครับนักลงทุนรายย่อยที่สูญเสียเงินทุนจำนวนมากในปี สองห้าหกศูนย์ โดยนะครับซื้อเนี่ยเกือบที่ สองหมื่น ดอลลาร์ ด้วยเหตุผลนี้นะครับค่าสูงสุดตลอดกาลเนี่ยจึงยังคงเป็นอุปสรรคสำหรับนักลงทุนจำนวนมากครับ ประการที่สองนะครับไม่มีเพดานสำหรับ Bitcoin ครับที่สูงกว่า สองหมื่น ดอลลาร์ดังนั้นนะครับช่วงเวลาการค้นพบราคาใหม่เนี่ยจึงน่าจะเริ่มต้นขึ้นครับผม โดยเขานะครับได้บอกเพิ่มเติมว่าครับเขานะครับคาดหวังครับกับข่าวล่าสุดเกี่ยวกับดอกเบี้ยของธนาคารและการเติบโตของการค้าปลีกอย่างต่อเนื่อง ในไม่ช้าครับ Bitcoin เนี่ยจะอยู่ในโซน สองหมื่น ดอลลาร์ขึ้นไปครับผม ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าเราเห็นความต่อเนื่องของแนวโน้มขาขึ้นและการเกิดของขาขึ้นใหม่ครับ ตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับสำหรับรายการอาจอยู่ในช่วง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์หรือถ้าเกิดปัญหาขึ้นนะครับในระหว่างการรวบรวมข้อมูลเหล่านี้ในเดือนมกราคม สองพัน ศูนย์สองหนึ่ง เราจะเห็นจุดสูงสุดใหม่ของ Bitcoin ครับผมและนะครับนอกเหนือครับจากความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของ Bitcoin ที่มีมูลค่าสูงกว่า สองหมื่น ดอลลาร์แล้ว ข้อมูลออนไลน์เนี่ยยังชี้ให้เห็นว่าจำนวนผู้ถือ Bitcoin โดยทั่วไปเนี่ยเพิ่มขึ้นครับเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับจำนวนนะครับที่อยู่นะครับ Bitcoin นะครับมียอดคงเหลือเนี่ยสูงสุดเลยนะครับประมาณ สามสิบสามจุดสองสอง ล้านคนครับตามข้อมูลของนักวิจัยนะครับ Into the Block นะครับซึ่งนะครับสูงเป็นประวัติการณ์และแสดงให้เห็นว่าค่าธรรมเนียมรายย่อยใน Bitcoin เนี่ยเพิ่มขึ้นครับผมบนปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งนะครับบนโซ่ที่หนุนการรวมตัวต่อเนื่องนะครับความต้องการสถาบัน Bitcoin เนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นครับและเมื่อนะครับวันที่ สิบห้า ธันวาคมครับ Barry Silbert นะครับ ซี อี โอ ของ Grayscale กล่าวว่าบริษัทเนี่ยมีทรัพย์สินภายใต้การบริหารนะครับ สิบสามพัน ล้านดอลลาร์ครับผมสิ่งนี้นะครับบ่งบอกถึงความต้องการของสถาบันที่เพิ่มขึ้นครับสำหรับกองทุนแลกเปลี่ยนซื้อขายทางเลือกในหมู่นักลงทุนที่รับการรับรองในสหรัฐอเมริกาความต้องการของสถาบันต่อเนื่องนะครับสำหรับ Bitcoin นั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับช่วงขาขึ้นครับเนื่องจากนะครับทำให้ผู้ค้าเนี่ยระมัดระวังในการทำ Net Shorting Bitcoin ราคา Bitcoin เนี่ยมีความเสี่ยงต่อการปรับครั้งใหญ่หลายครั้งในสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับภัยคุกคามจากการดึงกลับนะครับยังคงรองรับที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์เมื่อราคาลดลงเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ครับโดยข้อนี้ผมอธิบายง่ายๆครับว่าโดยนะครับมีการเช็คเนี่ยแนวรับของตัวเก่านะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์ถ้าราคาเนี่ยมีการตกไปมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ตรงนี้ครับยังเป็นอุปสรรคของกลุ่มนักลงทุนนะครับที่ว่ายังคาดหวังนะครับที่จะรอให้ไปตกไปนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์อาจจะลงไปที่แนวรับประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์ อย่างไรก็ตามนะครับผู้ค้าเนี่ยดูเหมือนจะลังเลที่จะใช้ Bitcoin ในระยะสั้นเนื่องจากไม่สามารถคาดเดานะครับได้ของสถาบันที่สะสม Bitcoin ผู้ค้านะครับนามแฝงที่รู้จักกันในชื่อ Bitcoin Jack นะครับกล่าวว่าเขาไม่ต้องการเดิมพันกับมหาเศรษฐีโดยกล่าวเสริมว่าสถานะเงินสดนะครับเป็นวิธีการปานกลางระหว่างการลดความเสี่ยงขาลงครับความจริงก็คือฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากนี้หลังกระแสเงินสดลดจำนวนมากนะครับและกำลังเข้ามาสู่ใน Bitcoin ครับผมซึ่งตรงนี้นะครับผมก็เป็นข่าวนะครับที่ค่อนข้างจะก้ำกึ่งนะครับแต่ยังเป็นข่าวที่แนวโน้มในทางดีครับเพราะว่าเขาวัดเนี่ยนะครับจากค่า เอส โอ พี อาร์ นะครับกับ เอ็ม วี อาร์ วี นะครับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมเขาเนี่ยเมื่อการมีการเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยราคาเนี่ยยังคงคงที่นะครับในระยะยาวเนี่ยครับอาจนะครับจะเลื่อนนะครับผมตลาดมีการเคลื่อนไหวเนี่ยจนถึงเดือนมกราสำหรับใครที่ถืออยู่เนี่ยครับก็ยังได้ฟังข่าวดีเพราะว่าถ้ามองตามวันเนี่ยนะครับประมาณสักสิบกว่าวันเนี่ยนะครับเราก็จะได้รู้แล้วว่า Bitcoin เนี่ยจะไปในทางไหนนะครับผมถ้านะครับมีการเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปถึง สองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์แต่ถ้าลดลงอันนี้เราก็ต้องรอดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแนวรับเนี่ยจะตกนะครับไปที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์ตามที่เขาวิเคราะห์ไปหรือเปล่าครับผมและวันนี้นะครับสำหรับข่าวครับสี่ข่าวนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยนะครับเป็นตัวนะครับชี้วัดนะครับผมหรือข่าวข้อดี ของ Bitcoin นะครับที่น่าชื่นใจครับผมและในช่วงราคานี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมจากที่ผมเนี่ยมีการวิเคราะห์ก่อนหน้าก่อนที่ผมจะสรุปมาแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอย่างโรเบิร์ตคิโยซากินะครับเขาก็มีการพูดไว้ว่าจริงๆแล้วในปีหน้าเนี่ยนะครับหรือช่วงกลางปีนะครับอาจจะมีการแตะไปถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์เราก็ต้องลองมานั่งนับดูนะครับหรือวิเคราะห์ดูว่าระหว่างทางเนี่ยจะแตะไปที่เท่าไหร่บ้างครับผมแล้วสำหรับเพื่อนๆครับถ้ามีคำถามนะครับหรืออยากพูดคุยนะครับก็สามารถนะครับที่จะพิมพ์นะครับหรือพูดคุยกันใต้คลิปนี้มาได้เลยนะครับถูกใจครับผมชอบนะครับผมก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับข้อมูลดีๆแบบนี้ครับอย่าเก็บไว้คนเดียวครับผมแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือนะครับแชร์นะครับให้กับคนนะครับที่เขากำลังเริ่มลงทุนในกลุ่มนะครับ Bitcoin นะครับหรืออยู่ในข่าวที่เขาอาจจะกลัวหรือกังวลถ้าเราเห็นข่าวเราเนี่ยก็แชร์นะครับข่าวข้อมูลต่างๆแบบนี้เนี่ยให้กับเขาในการวิเคราะห์นะครับผมข้อมูลต่างๆได้นะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเจอกับข่าวอะไรที่อัปเดตนะครับผมก็กดติดตามนะครับผมดูใน YouTube เนี่ยก็กด Subscribe นะครับสั่นกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมนะครับตัวติดนะครับ Crypto News ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขออวยพรสุดท้ายนะครับให้กับทุกท่านนะครับผมคิดอะไรครับก็สมปรารถนานะครับจับอะไรครับก็เป็นเงินเป็นทองครับไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยความสุขตลอดไปครับผมสวัสดีครับ